สบายดีพี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนเนาะ พบกันยามเช้าๆ กับสาวโบฝั่งลาวคือเก่า ฝนตกพี่น้อง ตกอยู่เมื่อคืน บางได้นี่ก็ตก เฮาก็หยุดเนาะ โอ้ย คือมืดแท้ ตกเฮาก็หยุดพี่น้อง สงสัยมื้อนี้พายุสิเข้า สงสัยพายุสิเข้าพี่น้องเอ้ย ท้องฟ้ายังมืดอยู่ สิฮอดยามนาแล้วพี่น้อง เสียงเขียดนาฮ้องพี่น้อง อันที่จริงสาวโบกะอยากออกไฮ่ออกนาตกกล้าตกมุ้งพู้นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮายังเฮ็ดเวียกรวมบ่แล้วเนาะ เวียกรวมก็คือเฮ็ดวัด เฮ็ดอันหัวแจกหั้นนะพี่น้อง ยังบ่แล้วเนาะ กะยังออกไฮ่ออกนาบ่ได้พี่น้อง เบิ่งแหน่พี่น้อง เสียงเขียด เสียงเขียดฮ้องสนั่นอยู่ ตาออนซอนเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งพี่น้อง เบิ่งมัน ท้องฟ้ายังครึ้มอยู่เลย เบิ่งเป็ดน้อยสาวบัวพาพี่น้อง สาวบัวพาอยากเลี้ยงเป็ดน้อย อยากได้เป็ดน้อย สาวโบก็เลยเอาเป็ดน้อย ไปซื้อเอาเป็ดน้อยมาให้เลี้ยงเนาะพี่น้อง 10 โต โตละ 20 บาท หรือว่า 20 บาทพี่น้อง โอ้ย ฝนก็มาอีก เบิ่งสาวค่ายพี่น้อง สาวค่าย นอนยังบ่ตื่นอยู่ ฝนตกอากาศดี มีแต่ลูกสาวนั่งเฝ้าหม้อข้าวอยู่ ใบไผ่ลูก ฝนก็ตกมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งเดินสาวบัวพานี่ มีแต่ขี้งัว จักยามใดสิมีเงินปลูกเฮือนนำเขาจักเทื่อพี่น้องเอ้ย เอาดินใส่ไว้ก็จนแปรหมดเลย ยังบ่มีเงินปลูกเฮือนนำเขาเลย ฝนตกอีกแล้ว สาวโบไปเฮือนก่อนพี่น้อง ฝนตกพี่น้อง โลตัสหาก็ตื่น ตกแฮงเด้พี่น้องเอ้ย เห็ดสิออกแล้วบาดนี้ เห็ดหน่อไม้ออกแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนตกจักหน่อยนี่กะ อันนั้นหาเห็ดปวกพี่น้อง คันแม่นเว้าได้ก็ออกนอนนาพู้นแหละ ตกกล้าตกมุ้ง จะว่าสิตกมื้อมื้อบ่จักเนาะ โอ้ คือสินอนคักเนาะ อีอ้วนน่ะเนาะ ฝนตก ต้นมะม่วงสาวโบพี่น้อง ใกล้แล้ว ใกล้สิสุกแล้ว แต่ก็บ่อยากแล้วพี่น้อง คันมันมีหลายแล้วก็บ่อยาก คันมันอึดแล้วจั่งอยาก มีแต่เสียงกบเสียงเขียดฮ้องพี่น้อง ตาออนซอน อีสานบ้านเฮาเนาะ โอ้ ท้องฟ้าก็ยังครึ้มอยู่ สงสัยสิตกอยู่มื้อมื้อพี่น้องเอ้ย สิลงเฮ็ดเวียกรวมได้อยู่บ่เนาะ โอ้ นอนสบายเนาะ ยังบ่ลุกอยู่เนาะ อีอ้วนน่ะนะ ฝนตกแล้วนอนบ่ลุกบ่ตื่นเลยเนาะ ลุกลุกลุก ไปหาหน่อไม้นี่ หาหน่อไม้หาเห็ดออกแล้วบ่จัก ฝนตกแต่คืนนี่ ยังบ่ตื่นพี่น้อง ยังบ่ตื่น สาวขาย เฮือนสาวขายเด้นี่พี่น้อง โอ้ย ฝนตกนี่ สาวโบก็บ่อยากไปไสแล้วพี่น้องเอ้ย อยากนอนเว็นอยู่เฮือนนี่เด้อ สาวโบนี่เด้อ หน้าเพิ่นสวยพี่น้อง หน้าบ่ทันล้าง ย่างเลาะบ้าน หน้าบ่ทันล้าง ย่างเลาะบ้านพี่น้อง พาเลาะ พาเลาะ ฝนตก สิไปไสบ่พา ไปไส คือนุ่งเสื้อราคาแพงแต่เดิกแท้ หน้าเขา
ไปหา
สิไปหาหยัง
ไปหาเลาะเห็ดก่อน
สีขี้หูขี้ตามาพี่น้อง ฝนตกอยู่แป๊บๆ นี่สิไปหาเห็ด ได้แล้ว
ไปเลาะหาเก็บหอยก่อน
เก็บหอยในไสมันสิมี
มีแล้ว ตกแต่เมื่อคืนนี่มันก็ออก
มันบ่มีดอก
ว่าสิไปแย่งอึ่งก็บ่ได้ยินเสียงฮ้อง
สิไปแย่งอึ่ง
ใจดี
นุ่งเสื้อราคาแพงสิออกล่าแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย จักว่าคันแม่นตกกะก็ได้ บ่จักน้องบัวพา
ได้แล้วก็อยากตก ย่างเนี้ย
ได้หาเวียกรวมบ่ทันแล้ว
ตกยามใดก็ได้เห็นแล้ว แล้วเบิ่งน้ำในหนองก็มี
เวียกรวมบ่แล้วมันก็ยากแล้ว บ่จักเผากะ บ่จักเวียกรวม บ่จักอันเบิ่งอีพ่ออีก จักสิเฮ็ดแนวใด ตกยามนามาแล้วอุกเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ กอหน่อไม้มันก็เขียวแล้วบาด ออก
มันเหี่ยวจน อ๋อ บ่มีแนวเหี่ยว
กอหน่อไม้นะ มันฮ้อนมันแดดเนาะ ฟังเบิ่งหมู่พุ้นละตกกะก็ได้ ยังยากยังสออยู่
ได้ก็เอาน้ำในหนองมีบ่ได้
รถไผเนาะ อันนั้นในเถียงเขาเจ้า
รถผู้ไม้
ปีโป้ มาเบิ่งอึ่งสาวบัวพาไปเยื้องเมื่อคืนนี่พี่น้อง ป๊าด อัดหลายชั้นอีหลีอีหลอ อันนี้ คือว่าฮ้องโอดๆ มา คือบ่เห็นมีอึ่ง
น่ะ ท้องแปบเจ็บออกจบ
พี่น้อง
ก็มีมันตาย มันก็มีเขียด
อึ่งกับเขียดจะหน้าสาวบัวพาไปเยื้องเมื่อคืนนี่พี่น้อง กับน้องเวียแหน่ บ่าวโรตัสแหน่ อึ่งบ่ออกเนาะ โอ้ สาวโบพาไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว ไปแล้ว เอาถุงยางชุบหัวไปแล้วพี่น้อง ปีโป้ก็ไปนำ จักนางสิได้หยังมา เห็ดหรือหน่อไม้ หรือหอย นางว่านางสิไปหาเก็บหอยอันนั้นนะพี่น้อง หอยโข่ง หอยอยู่นำนานะ บ้านสาวเอย บ้านสาวโบฮ้องอัน หอยโข่งเนาะ หอยนา ไปแล้ว นางไปแล้ว ตกใจนำหน้าสดสาวโบพี่น้อง หน้าสดสาวโบ คิ้วก็บ่มี อย่าตกใจเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิว่าผีมาแต่เหล้า หน้าบ่ทันได้ล้าง โอเคพี่น้อง ไปแล้วคลิปนี้ พ้อกันคลิปหน้า บาย